ความหลอนของ Five Nights at Freddy's ที่เหลือเขียนต่ออะไรไม่รู้ <coughs> โทษที ถ้าใครจะเจสันบูมเฮ้ย <coughs> เตรียมการพร้อมแล้ว
เท่งวรเดชอะ
ณ เวลาเที่ยงคืน
เท่งวรเดชไง โอ้ยไอ้เหี้ย
นี่ อย่า ไม่ใช่ possible เปิดประตู Surprise motherfucker พ่อง ตีหนึ่ง เฮ้ยตอนนี้จะมีอะไรบ้างเนี่ย ไอ้ อา อา เฮ้ยพอเลยแล้วกูจะนอน มองซ้าย มองขวา มองซ้าย มองขวา ถูกปะวะ โอ้ยเล่นเฮียอะ ไอ้โนมันทำณเวลาตีสี่ หืม ใครมาจัดปาร์ตี้แถวนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยฉันกำลังเล่นอยู่ ใจเย็นๆเฮ้ย เฮ้ยนายเล่นห่วยมากเลยนะฮะถูกต้องนายเล่นโคตรห่วยเอ้ย นายห่วยเอ้ยพวกนายเงียบๆกันหน่อยได้ไหมฮะเอออะไรนายพูดอะไรฮะ เงียบๆกันหน่อยเออไหนจะเข้าร่วมวงของเราใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่ นายอยากจะมาเข้าร่วมวงใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ฮะ เออช่างแม่งเหอะเออกูจะซ้อม ให้ตายฮะ เฮ้ยนี่เธอรู้สึกเบื่อหรือเปล่าฮะ เกมน่ะเกมเหรอช่วงนี้ผมติดเอิมก็เกมเนี่ยนะ Final Fantasy World อะ ก็คงไม่มีอะไรมากเขานะ ก็ฉันชอบเกมนี้นะเฮ้ยหุบปากกูก็เล่น Final Fantasy World อยู่เมื่อหุบปาก The fuck ให้เสียงภาษาไทยด้วยเจสันบูม บ่อยเพลินไม่ค่อยสบายที่ไม่ค่อยลงคลิปเออจบคลิปต่อไปคลิปที่อะไรไม่รู้ช่างมัน